ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
ฟิสิกส์สนุก
เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของเมาส์สั่งการคำว่าเมาส์ที่เมาส์อะไรอ่ะ
ไม่
ไหนทีละคนทีละคนโอ้โหมาบอสก่อนบอสก่อน
หรือว่าอาจารย์จะเอาหนู
<laughs> มันจะมาสั่งการอาจารย์เนี่ยนะเจ้าหนูเนี่ยนะไหนไอรีนดีกว่า
เมาส์ปากค่ะเพื่อมาสั่งอาจารย์ค่ะ
อ๋ออันนี้ใกล้เคียงอันนี้ใกล้เคียงใกล้เคียงแล้วน้องกัสว่าไง
เมาส์คอมพิวเตอร์ค่ะเมาส์คอมพิวเตอร์ค่ะ
อ๋อโอ้โหอันนี้ตรงใช่จริงๆแล้ววันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเมาส์ที่เป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้ต่อพ่วงกับคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์แป้นพิมพ์อะไร
ได้พวกแป้นพิมพ์เพราะฉะนั้นมีอุปกรณ์อะไรบ้างนอกเหนือจากเมาส์มีอะไรอีกพวกเราคิดถึง
คีย์บอร์ด
คีย์บอร์ดดีมากมีอะไรอีกจ๊ะ
หน้าจอ
หน้าจอต้องใช้บอสจ๋า
เคส
อะไรนะ เคสอะไรอ่ะ
เคสที่มันเป็นตัวใหญ่ๆที่ทำ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูซิว่าไอ้เจ้าเมาส์ตัวนี้มันสั่งการเนี่ยมันสั่งการอะไรอย่างไรแล้วเราจะมาดูเบื้องหลังการทำงานของมันโอเคไหมถ้างั้นพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของหน้าตาของเมาส์ที่พวกเราคุ้นเคยกันยกตัวอย่างรูปแบบของเมาส์ที่พวกเรารู้จักให้อาจารย์ฟังซิว่ามีกี่แบบยังไงบ้าง
นี่ครับ เมาส์อย่างนี้ครับเมาส์หมุนจะมีอันนี้นะครับด้านล่างก็จะกดได้แล้วตรงนี้ก็จะกดได้แล้วก็มีสายนะคะจะมีสายให้สี่
ไหนดูซิ กดได้ทั่วไปหมดเลยนะน้องบอส สาย USB อยู่แล้วนี่มีแน่นอนไหน
มันจะมีแบบเมาส์ Apple แต่ว่ามันจะไม่มีแบบอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราเลื่อนอะไรแบบเนี้ยมันก็จะแบบ ไปตามมันก็คือแบบไม่เข้าใจอ่ะ
ใจเย็นๆก่อนครับน้องไอรีนค่อยๆอธิบายก็ได้ครับอาจารย์งงไปหมดแล้ว
ไหนลองให้พี่กัสมั่งพี่กัสได้เมาส์แบบไหน
อันนี้เป็น แบบมีฐาน
มามี
ไหม
โอ้โหแก๊งตัวจิ๋วแต่ละคนไม่ธรรมดาเลยนะครับเราไปฟังอาจารย์อธิบายกันดีกว่าครับ
สรุปก็คือสิ่งที่เราเห็นเนี่ยจริงๆแล้วถ้าดูเผินๆด้วยหลักการทำงานของเมาส์ก็คือมันทำหน้าที่บอกตำแหน่งบนจอคอมพิวเตอร์เนาะว่าโอเคตอนนี้อยู่ที่ไหนก็จะมีรูปลูกศรอยู่บนหน้าจอแต่ตัวเมาส์เนี่ยสิ่งที่ทำหน้าที่คือเป็นตัวส่งสัญญาณให้กับคอมพิวเตอร์ได้รู้ว่ามันควรจะมีตำแหน่งอยู่ที่ไหน และแน่นอนมันก็เป็นลักษณะผสมผสานด้วยก็คือนอกจากมันบอกตำแหน่งแล้วเนี่ยเวลาเรากดเมาส์คลิกก็จะมีคลิกซ้ายคลิกขวาและบริเวณตรงกลางส่วนใหญ่แล้วก็จะมีไอ้เจ้าล้อหมุนตรงนี้ด้วยเผื่อบางทีอยากจะเปลี่ยนหน้าถ้าเป็นกรณีของอีก
แต่อันนี้มันไม่มี
operating system หนึ่งอาจจะเป็นแค่คลิกอย่างเดียวสิ่งที่อาจารย์อยากจะรู้และการทำงานของมันพวกเราคิดว่าเมาส์เนี่ยสามารถรู้ตำแหน่งตัวเองและบอกคอมพิวเตอร์ได้ยังไงว่าตอนนี้ เมาส์เนี่ยอยู่ที่ไหน
นั่นน่ะสิครับน้องๆทางบ้านเคยสงสัยกันไหมครับว่าเจ้าเมาส์รู้ตำแหน่งของตัวเองได้อย่างไร
โอ้โหยกมือหมดเลยเอาเริ่มพี่กัสมั่งแหมสูงเลย
คิดว่ามันเป็นเซ็นเซอร์ข้างล่างแล้วมันก็ส่งเข้าไปในสายนี้แล้วก็ส่งเข้าไปใน
เป็นเซ็นเซอร์อะไรสักอย่างใช่ไหมโอ้มันใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียงอ่ะจ้าไอรีนจ๋า
คอมพิวเตอร์
สายมันเป็นตัวส่งสัญญาณหรือเปล่าคะ
สายเป็นตัวส่งสัญญาณแล้วสัญญาณนั้นได้มายังไง
ได้มาจาก ในเซ็นเซอร์สีแดง
เหมือนพี่กัสใช่ไหมโอเคเซ็นเซอร์นะน้องบอส
ก็คือว่ามันมีระบบเซ็นเซอร์ตัวสีแดงๆกระพริบกระพริบเพ่ราะฉะนั้น
นี ก็คือเหมือนพี่ๆ
มันจะบอกว่าแบตเตอรี่ฉันจะหมดแบตเตอรี่ฉันจะหมดแล้ว มันกระพริบกระพริบครับ
<laughs> ปะทอ
แหมน้องบอส เกือบจะตอบถูกอยู่แล้วเชียว ไงกลายเป็นเรื่องอื่นซะงั้นล่ะครับ
คำถามคือแล้วตัวมันเองรู้ได้ไงว่ามันถูกขยับแล้ว
ระบบเซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์เหมือนกันเอาล่ะทุกคนตอบเหมือนกันหมดเลยว่าเกี่ยวกับเซ็นเซอร์เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันครับว่าที่เราเข้าใจแล้วแหละว่ามันเป็นเซ็นเซอร์อะไรสักอย่างสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้เซ็นเซอร์ตัวนี้มันมาช่วยบอกได้ยังไงว่าเมาส์มีการเคลื่อนตัวไปซ้ายขวาหน้าหลัง เราจะเห็นได้ว่าเมาส์มีความหลากหลายพอสมควรก็จะมีทั้งประเภทที่มีสายและไร้สายแต่ตอนนี้สิ่งที่อาจารย์อยากจะศึกษาเป็นพิเศษคือพยายามจะตอบคำถามเมื่อสักครู่ที่ถามว่าเมาส์เนี่ยมันรู้ได้ยังไงว่าตัวมันเนี่ยถูกขยับซ้ายขวาหน้าหลังไปแล้ว
เรามาลื้อกันเลยไหมครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมอยากจะเห็นข้างในไปแล้วใช่ไหม
อาจารย์ครับ
งั้นเดี๋ยวเรามาติดตามเขาว่าข้างในเมาส์เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างครับ นี่โอเค นี่คือด้านในนะครับ
ทำไมมันมีตัวปั่นเหมือนด้านนอก
ของเมาส์ ตัวปั่นนี่ก็คือบริเวณที่เราเห็นจากด้านนอกเนาะที่เป็นไอ้เจ้า scroll wheel เนาะเป็นตัวล้อให้เลื่อนได้แล้วก็สังเกตว่ามันก็จะมีสวิตช์ด้านซ้ายแล้วก็มีสวิตช์ด้านขวาจะมีไอ้เจ้าตัวสวิตช์ที่เป็นตัวรับการสั่งงานในกรณีของการกดอยู่ทั้ง3จุดเลย ส่วนวงล้อที่หมุนเนี่ยก็จะมีกลไกอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวอ่านว่ามันมีการถูกหมุนไปแล้วเป็นระยะทางเท่าไหร่คราวนี้เรามาดูไอ้ตัวหัวใจสำคัญของการบอกตำแหน่งของไอ้เจ้าตัวเมาส์กันที่เมื่อสักครู่นี้น้องๆทุกคนตอบอาจารย์ว่ามีเซ็นเซอร์อาจารย์ถามว่าเซ็นเซอร์นั้นน่ะอยู่ไหน
อยู่นี่
ดูนี่เก็บแสงก็คือตัวนี้
ตัวเดียวกันหมดนะ คราวนี้แล้วคิดว่าแสงมาจากไหน
แสงก็
มาจาก
ตรงนี้
ตรงนี้
เดี๋ยวอาจารย์จะให้พวกเราและน้องๆทางบ้านได้ดูไปพร้อมๆกันเลยเดี๋ยวอาจารย์จะเสียบตัวนี้กลับเข้าไปในคอมพิวเตอร์
1 2 3โชว์นั่นไง นั่นไง นั่นไงจริงๆด้วย
พวกเราทุกคนเห็นไหมว่า
แล้วมันสะท้อนไปตรงนี้
ไอ้ตรงที่เป็นต้นกำเนิดแสงก็คือไอ้เจ้าตัวหลอดไฟตัวนี้นั่นก็คือหลอด LED นั่นเองเพราะฉะนั้นรุ่นนี้เราเลยเรียกว่าเป็น optical mouse ก็คือเป็นเมาส์ที่ใช้แสงเนี่ยแหละมาช่วยแต่ถามว่าเอาแสงมาทำไม
ถ้าทางน้องๆอยากรู้กันแล้วล่ะครับ ว่าทำไมต้องใช้แสง
แล้วทำไมเราถึงต้องมีแสงสีแดงๆด้วยครับผม
บอสรู้ครับก็คือว่าบอกว่าฉันติดแล้วฉันติดแล้วตัวฉันติดแล้วเข้าใจไหม
คนใช้จะได้รู้ใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยมันทำหน้าที่มากกว่านั้นครับก็คือเดี๋ยวอาจารย์จะยกมาให้ดูเพิ่มเติมนะนี่คือ ตัวแผงวงจรของเรา
โอ้
คราวนี้สังเกตว่าถ้าอาจารย์เอาตัวนี้ออกมาเนี่ยจะมีตัวหนึ่งที่อยู่ คู่กับไอ้เจ้าตัวแสง LED คืออุปกรณ์ชิ้นนี้
มันคือ ให้มันสะท้อน
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใช่ก็คือสังเกตว่าพออาจารย์เอาอันนี้เข้าไปสังเกตที่พื้นไหมตัวนี้ใช้หลักการสะท้อนของแสงโอเคเนาะแล้วสุดท้ายในแสงที่สะท้อนอยู่ภายในไอ้เจ้าตัวพลาสติกตัวนี้จะฉายลงไปบนพื้นงั้นเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูอีกทีนี่นะลงไปบนพื้นแล้วเนาะแต่นี่ก็คือสิ่งที่เราเห็นได้ก็คือไอ้เจ้าตัวพื้นเราจะถูกส่องสว่างด้วยแสงตัวนี้นั่นเองเราพอจะเข้าใจแล้วว่าตอนนี้เรามีไอ้เจ้าตัวนี้เป็นแหล่งกำเนิดแสงเนาะที่เราเห็นเป็นสีแดงๆเนาะแล้วเรามีไอ้เจ้าตัวนี้มาเป็นตัวที่ช่วยสะท้อนแสงเพื่อให้แสงตัวนี้มันไปฉายส่องลงบนพื้นแล้วสังเกตที่เมื่อสักครู่ ทุกคนตอบอาจารย์ว่าไอ้ตัวดำๆตัวนี้มันคือเซ็นเซอร์ ตอนนี้ทุกคนพอจะเดาให้อาจารย์รู้ไหมว่ามันคือเซ็นเซอร์อะไรกันแน่นะ
เซ็นเซอร์จับแสง
จับแสง
จับแสงแต่จับอะไรของแสงเกือบแล้วเกือบแล้วเพราะตอนนี้เรามีแสงสีแดง
คลื่น
คลื่นอะไรสักอย่างฉายลงไปบนพื้น
จับสัญญาณอินเทอร์เน็ต
สัญญาณอะไร
สัญญาณข้อมูล
ข้อมูลอะไรดี
ข้อมูลการเคลื่อนที่
ใกล้แล้วใกล้แล้วแล้วมันพยายามจะจับอะไร
การเคลื่อนไหวภาพ
สรุปแล้วจริงๆเนี่ยมันก็เสมือนเป็นกล้องนั่นเอง มันอาจจะดูยากนิดนึงแต่ถ้าเกิดทุกคนสังเกตเนี่ยมันจะเป็นรูเล็กๆตัวนี้แต่ไอ้เจ้าตัวนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นกล้องแบบคุณภาพแบบโอ้โหดีอย่างที่เราใช้ในการถ่ายภาพนะแต่อย่างน้อยเราเรียกตัวนี้ว่าเป็น
ค่ะ
image คือหมายว่าเป็นตัวจับภาพเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์จับภาพนั่นเอง
แบบ มิ ไซมิ
อาจจะไม่ต้องมินิมากหรอกก็คือพอเห็นภาพที่อยู่บนพื้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทุกคนสังเกตไอ้เจ้าตัวนี้ดีๆเนี่ยทุกคนสังเกตที่ปลายของมันนะเราเคยทำเรื่องนี้มาแล้ว
เลนนูน
เยี่ยมยอดไอ้เจ้าตัวนั้นน่ะก็คือเลนส์
ขยายได้
ทำหน้าที่ขยายภาพนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้น้องๆเข้าใจแล้วนะครับว่าหลักการของมันก็คือที่เราเห็นเป็นแสงสีแดงตัวนี้แล้วจะต้องมีตัวนี้มาช่วยสะท้อนแสงเพื่อให้ไปฉายลงบนพื้นแล้วจะมีตัวเซ็นเซอร์ที่คอยจับภาพบนพื้นนั่นแหละแต่เพื่อให้ภาพมันเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นโดยไอ้เจ้าตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็เลยมีพลาสติกที่มีลักษณะโค้งมนเป็นเหมือนเป็นเลนส์
สะท้อนแสง
มาขยายหลักการทำงานก็คือเมื่อใดก็ตามที่อาจารย์ขยับเมาส์ไปซ้ายขวาภาพที่ปรากฏบนเซ็นเซอร์ก็ต้องขยับตามไปด้วย
ครับ
และไอ้เจ้าตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้นี่แหละก็ตีความว่าภาพที่มันเลื่อนไปนี่แหละมันจะตีความเป็นการเลื่อนของเมาส์บนคอมพิวเตอร์ด้วยมันก็ส่งสัญญาณนี้ไปให้คอมพิวเตอร์นั่นเองเอาละครับเพราะฉะนั้นนี่คือการทำงานของเมาส์ที่ตอนนี้เราสังเกตว่ามีแสงสีแดงถูกไหม
ค่ะ
ตอนนี้เรารู้แล้วว่าการทำงานเนี่ยมันเป็นการทำงานคู่กันระหว่างแสง
กับกล้อง
กับตัวกล้องเพราะฉะนั้นเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยแสงของอาจารย์จะเป็นแสงอะไรก็ได้ เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีรุ่นที่ออกมาจำหน่ายโดยใช้แสงที่เป็นแสงเลเซอร์ก็ได้ ประการที่2ยิ่งไปกว่านั้นอาจจะเป็นแสงที่อาจารย์ไม่จำเป็นต้องมองเห็นก็ได้ แต่ขอให้ไอ้เจ้าตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมองเห็นก็พอ
อาจารย์คะแล้วมันจะมองเห็นได้ยังไงโดยที่มันไม่มีแสงมันไม่มีอะไร
ครับผม เพราะเซ็นเซอร์บางอย่างเนี่ยมันอ่อนไหวต่อแสงย่านอื่นที่ไม่จำเป็นต้องเป็นแสงที่ตามองเห็นก็ได้ อย่างเช่นอาจจะเป็นแสง UV อย่างเงี้ยเราอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเพราะฉะนั้นก็เลยมีเมาส์บางรุ่นที่เรามองไม่เห็นอะไรเลยเหมือนไม่มีแสงอะไรอยู่และนี่คือหลักการทำงานของไอ้เจ้าตัวเมาส์นั่นเองแต่แน่นอนอุปกรณ์ที่ใช้ในการสั่งการคอมพิวเตอร์ยังมีอีกหลากหลายมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อไปว่ามีอุปกรณ์อะไรที่น่าสนใจควบคู่ไปกับเจ้าเมาส์ตัวนี้กันดีกว่าเนาะนั้นเราไปติดตามกันต่อเลยครับ พวกเราคิดว่าคีย์บอร์ดเนี่ยมันรู้ได้ไงว่ามันถูกกดปุ่มไหน
เพราะมันมีสายอยู่ค่ะ
มีสาย
ไม่ใช่อย่างนั้นครับน้องบอส อาจารย์หมายถึงว่าเจ้าคีย์บอร์ดรู้ได้อย่างไรว่าเรากดปุ่มไหน แล้วน้องๆทางบ้านทราบกันไหมครับว่าเจ้าคีย์บอร์ดมันทำงานยังไง
เมาส์เนี่ยเราใช้ลักษณะการเคลื่อนไหวแล้วเรารู้แล้วแต่คำถามคือแล้วในกรณีของคีย์บอร์ดเนี่ย มันใช้ลักษณะของการถูกกดอ่ะแล้วมันรู้ได้ไงว่าปุ่มไหนโดนกด
ก็จะมีสัญญาณอยู่ตรงปุ่มนั้น
มันต้องมีสัญญาณอีกแล้วแต่มันเอาอะไรเป็นตัวบอกดีนะเดี๋ยวอาจารย์จะมาเฉลยให้พวกเราทุกคนดูดีไหม ถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยบริเวณด้านในจะมีสายคล้ายๆเป็น รูปร่างของไอ้เจ้าตัวสายไฟเนาะแต่ว่าเป็นลักษณะคือเป็น pattern และเป็นรูปแบบที่อยู่บนนี้จะเห็นได้ว่าณบริเวณนี้จะมีจุดกลมๆอยู่ สังเกตนะสังเกตนะและจุดกลมๆเนี่ยจะเป็นตำแหน่งเดียวกับไอ้เจ้าตัวคีย์บอร์ดนั่นแหละแต่ละจุดเนี่ยจะแสดงตำแหน่งของคีย์ต่างๆหัวใจสำคัญที่อาจารย์ถามไปเมื่อสักครู่ว่าเจ้าตัวคีย์บอร์ดเนี่ยรู้ได้อย่างไรว่ามันถูกกดปุ่มไหนเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่แผ่นนี้บริเวณตรงนี้ซึ่งเป็นเจ้าตัววงจรนี้อยู่ นั้นทุกครั้งเนี่ยที่อาจารย์กดลงไปเนี่ย มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของระยะห่าง ก็คือทุกครั้งที่เรากดลงไปเนี่ยมันทำให้เจ้าแผ่นตัวนี้มันขยับขึ้นขยับลง และไอ้เจ้าการขึ้นลงนี่แหละจะทำให้คุณสมบัติทางไฟฟ้าของไอ้เจ้าแต่ละบริเวณที่เป็นจุดๆๆตรงนี้มีค่าเปลี่ยนไปแล้วก็ทำให้รู้ว่าปุ่มไหนนั่นแหละที่โดนกด
อาจารย์ครับเรามาลองพิมพ์
แต่ว่า ได้เดี๋ยวเราจะลองดูนะเดี๋ยวอาจารย์จะเสียบ USB กลับแล้วลองให้พวกเราทุกคนพิมพ์ตอนที่มันโล่งๆอย่างเงี้ยเนาะ ลองพิมพ์ซิ มีอะไรขยับไหม
มีค่ะ
พออาจารย์ไม่ได้ประกอบมันกลับไปให้มันดีๆเนาะบางจุดถ้ามันไม่ไปกดโดนไอ้เจ้าตำแหน่งที่เป็นวงจรไฟฟ้ามันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนสัญญาณมันก็ไม่เข้า
อาจารย์คะนี่นะคะ
เดี๋ยวอาจารย์ เอามือลองไว้ให้ลองดูสิอ่ะ
พิมพ์รวดเร็ว
<laughs> ดีขึ้นไหม นั้นบริเวณที่อาจารย์เอามือไปลองหน่อยมันก็จะมีการกดลงไปไอ้เจ้าบนแผงวงจรนะครับมันก็จะสามารถส่งสัญญาณต่อไปได้บริเวณไหนที่มันหลวมๆหน่อยมันก็จะเริ่มไม่ สนุกใหญ่เลยนะตอนนี้บริเวณไหนที่หลวมๆหน่อยมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไอ้เจ้าระยะห่างระหว่างไอ้เจ้าจุดตรงนั้นมันก็เลยไม่รับสัญญาณ โอเคนั้นตอนนี้ทุกคนเข้าใจหลักการการทำงานของไอ้เจ้าตัวคีย์บอร์ดแล้วนะโอเคแน่นอนเดี๋ยวเรายังมีอุปกรณ์ที่นอกเหนือไปจากไอ้เจ้า2ตัวนี้อีก
ที่เยี่ยมกว่านั้น
<laughs> เยี่ยมกว่านั้น
เลยเหรอคะ
เดี๋ยวเราติดตามกันต่อไปเลยครับ อุปกรณ์ถัดมาที่ใช้ควบคู่ไปกับเจ้าเมาส์และก็คีย์บอร์ดก็คือไอ้เจ้าตัว
ก็คือ
Touchpad หลักการทำงานของ Touchpad พวกเราคิดว่ามันใช้หลักการอะไรเอ่ย จากไอรีน
ระบบสัมผัส เวลานิ้วเราเลื่อนไปที่ไหนมันเมาส์มันก็จะสัมผัสกับอะไร
ถูกต้องเลยถูกต้องเลยก็คือจริงๆแล้วมันก็ใช้หลักการคล้ายๆคลึงกับคีย์บอร์ดแต่ตอนคีย์บอร์ดเนี่ยเราอาศัยการกดปุ่มเนาะเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแต่ตอนนี้เราใช้นิ้วของเรานี่แหละที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบนนี้เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราเปลี่ยนตำแหน่งของนิ้วไปเนี่ยบริเวณใต้ touchpad ก็จะมีตัวที่เป็นลักษณะเป็นตัวเซ็นเซอร์เหมือนกันและตัวจับคล้ายๆคีย์บอร์ด
เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ด
แต่เป็นคีย์บอร์ดที่ละเอียดมากแล้วก็ตรวจจับจากการที่นิ้วเราไปอยู่ตรงไหนเท่านั้นเอง
แล้วถ้าเป็นอย่างอื่นไปแตะอะคะ
ถ้าเป็นคำถามที่ดีคราวนี้ถ้าเอาอย่างอื่นแตะจะ work หรือเปล่า
แล้วปากกาดินสออะไรอย่างงี้
ปากกาดินสอจะ work ไหมคราวนี้พอเราพูดถึงปากกาดินสอทั่วๆไป เราสามารถทดลองโดยใช้ปากกาทั่วๆไปก่อนมันจะมีปากกาทั่วๆไปซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติอันนี้สมมติเป็นแท่งพลาสติกสังเกตอาจารย์เอามาแตะ
ก็ไม่เกิดอะไร
แสดงว่าไอ้เจ้าตัวพลาสติกตัวนี้ไม่ได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากพอแต่ถ้าพวกเราสังเกตมีใครใช้แท็บเล็ตเนาะ แล้วมันจะมีขายตามท้องตลาดที่เป็นลักษณะเช่นนี้
คือยางเป็น
ซึ่งตรงปลายมันจะนิ่มๆเป็นยางนิดนึงเนาะทุกคนลองดูซิไหนลองบอสลองเขี่ยๆดูซิดูมันเมาส์ขยับไหม
ยาง
ขยับไหม ขยับเนาะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยแสดงว่ามันมีอุปกรณ์บางอย่างที่มันสามารถทำหน้าที่แทนนิ้วเราได้เลยเป็นสาเหตุทำให้ไอ้เจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถไปใช้กับ
ขยับเรื่อยๆ
iPad ได้เสมือนหนึ่งว่าเป็นปากกาแต่จริงๆมันก็ยังไม่ได้ปากกา 100% หรอกมันก็คือเป็นตัวที่ทำหน้าที่แทนนิ้วเรานั่นเองแต่ยังไม่จบสังเกตว่าณปัจจุบันตอนนี้เรามีอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าเป็นปากกา
ไฟฟ้า
จะใช้คำว่าไฟฟ้าก็ได้ก็คือตอนนี้เรามีอุปกรณ์ที่ไม่ว่าจะเป็นตัวคอมพิวเตอร์หรือเป็นตัวสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตที่สามารถเขียนลงไปได้อาจารย์อยากจะรู้ว่าปากกาตรงนี้มันรู้ได้ยังไงว่ามันมีการเขียนเกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าไอ้เจ้าตัวปากกาตัวนี้มันซ่อนความลับอะไรอยู่
ทุกคนคงอยากรู้แล้วนะครับ ว่าความลับของเจ้าปากกาสมาร์ทโฟนนั้น มันทำงานอย่างไร
เราจะมาดูกันว่าไอ้เจ้าปากกาตัวนี้ข้างในมันมีอะไร
นี้ แต่อันดับแรกก็คือต้องมีอะไรที่ขีดเขียนก่อนขีด
ถูกต้องนั้นอาจารย์ก็เลยเอาโทรศัพท์ที่สามารถใช้เจ้าปากกาตัวนี้ได้ซึ่งแน่นอนถ้าเรามาลองเขียนตุ๊บตับตุ๊บตับมันก็เหมือนกับใช้ปากกาเนาะไม่มีปัญหาอันนี้สามารถเขียนได้จริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวปากกาเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ว่าถ้าอาจารย์สะบัด
มันรู้สึกว่า ใช้ธรรมดา
มันมีความรู้สึกเหมือนว่าสังเกตเนาะปลายมันสามารถรับความหนักความเบาได้ถ้าอาจารย์กดหนักนิดนึงแล้วอาจารย์ขยับปลายขึ้นเงี้ยมันสามารถทำให้ปลายมันเล็กลงได้ให้ความรู้สึกเหมือนกับเป็นตัวปากกาหรือเป็นลักษณะเป็นดินสอจริง
สะบัด เราไม่จำเป็นจะต้องไปกดหน้าจอป่ะคะ
ๆแล้วแต่การออกแบบครับจริงๆสังเกตว่าตอนที่อาจารย์เอามาใกล้ๆมันก็เริ่มรู้สึกแล้วแหละว่ามีอะไรมาอยู่ใกล้ๆแต่เพียงแต่ว่ามันก็ต้องออกแบบให้ว่าถ้าอาจารย์มีการสัมผัสเกิดขึ้นมันถึงจะมีหมึกมีอะไร อันนี้สิ่งที่อาจารย์อยากจะรู้ก็คือแล้วไอ้เจ้าข้างในตัวนี้มันประกอบไปด้วยอะไร
น่าจะมีแม่เหล็กอยู่นะคะ
แม่เหล็กเลยเหรอจ้าไอริน
อาจารย์คะแม่เหล็กไฟฟ้าหรือเปล่าคะ
แม่เหล็กไฟฟ้าด้วยเอาแหละ
แม่เหล็กไฟฟ้า
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าข้างในปากกาที่ใช้กับสมาร์ทโฟนหรือไอ้เจ้าตัว Input ที่เป็นลักษณะปากกาตัวนี้มีอะไรซ่อนอยู่มาดูกันเลยครับ
โอ้ยมีเส้นๆด้วย
นี่ลองดูดีๆตรงที่ปลายสังเกตเลยไหม
มันเหมือนมีอะไรจุดมีอะไร
จะเห็นว่ามีขดลวดเนาะแล้วก็มาพันที่ปลายเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นขดลวดมาหมุนหมุนเป็นวงเนี่ยเรานึกถึงอะไร
ทองแดง
ทองแดงดีมากเราเห็นลวดทองแดงที่มาขดๆอย่างนี้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยจะสอดคล้องกับคุณสมบัติที่เกี่ยวข้องกับไอ้เจ้าที่เราพูดถึงแม่เหล็กไฟฟ้านั่นแหละที่เราเดาใกล้เคียงแล้วเนี่ยแหละก็คือคุณสมบัติที่มีคำว่าความเหนี่ยวนำไฟฟ้าอยู่เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกการประยุกต์หนึ่งของมันก็คือไอ้เจ้าขดลวดตัวเนี้ยจะเป็นตัวบอกว่าเวลาอาจารย์เอาไปแหย่ใกล้ไกลกับไอ้เจ้าตัวจอสมมติอาจารย์มีจออยู่เห็นไหม
ได้
สังเกตว่าไอ้เจ้าความเป็นแม่เหล็กของเจ้าตัวเนี้ยจะเป็นตัวทำให้เนี่ยถ้าทุกคนสังเกตว่าบนจอเนี่ยก็จะมันจะเริ่มเซนส์ได้นะมันเริ่มสัมผัสได้ว่าเฮ้ยมีอะไรมาอยู่ใกล้ๆแล้วพออาจารย์ไปเขี่ยมันโดนเนี่ยก็ยังพอที่จะทำได้อยู่
บอสสงสัยครับ
ครับผม
หัวปากกาเนี่ยครับมันไม่ได้ออกเป็นแบบนี้แต่ทำไมเวลาแบบว่ามันใช้อย่างนี้มันก็ใช้ได้
เพราะนี่แหละคือคุณสมบัติของความเป็นแม่เหล็กสังเกตว่าเราไม่จำเป็นต้องสัมผัสมัน 100% เราแค่อยู่ใกล้ๆมันก็สามารถรับรู้ได้ถึงการมีอยู่แล้วนั่นเองแต่ยังไม่หมดครับเดี๋ยวอาจารย์ยังจะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการสั่งการนอกเหนือจากที่เราศึกษากันมาเมื่อสักครู่อีก อยากรู้ไหม
อยากรู้ครับ
เดี๋ยวตามอาจารย์ไปกันเลยครับ
ไปเลย อาจารย์เกมติดเกมเปล่าอาจารย์หมุนไปหมุนมา
จ๋า จ๋าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บเดียวอาจารย์แค่จะเช็ควิดีโอเฉยๆไม่ได้เล่นเกมที่เราคุยเรื่องอะไรกันมา
เมาส์ค่ะ
เมาส์แต่วันนี้ที่อาจารย์พาพวกเรามาเนี่ยอาจารย์มีอย่างอื่นอีกทันสมัยกว่าไอ้เจ้าเมาส์กับคีย์บอร์ดซะอีก
น้องๆทำหน้างงกันใหญ่เลยแล้วมันคืออะไรล่ะครับอาจารย์ครับ
ยุคนี้เราคุ้นเคยเนาะเวลาเรามีเกมที่เราสามารถเล่นแล้วเราสามารถขยับหน้าขยับหลังได้สามารถเปลี่ยนมุมเปลี่ยนอะไรได้ครับผม
อาจารย์คะคล้ายๆ VR หรือเปล่าคะ VR หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยที่เรา
VR
VR ย่อมาจากอะไร
น้องบอสเจอคำถามนี้เข้าไปถึงกับอึ้งกันไปเลยทีเดียวเรามาฟังคำตอบจากแก๊งตัวจิ๋วว่า VR ในความคิดของแก๊งตัวจิ๋วนั้นย่อมาจากอะไร
หนูรู้แล้ว Video Browser Video Browser
ตกรอบมันไม่ใช่อะไรนะ
วิดีโอมันเวอร์วิดีโอมันเวอ
อะไรนะ ตัว R มาจากมันเวอร์เนี่ยเหรอ ไม่เอาตกรอบพี่กัตมาจากไหน
จำได้ว่าตัว V เนี่ยมันจะ V อะไรสักอย่างแล้วก็จำไม่ได้แล้ว
คำตอบก็คือ VR มาจาก Virtual
อ้าว
Reality ก็คือเป็นความจริงเสมือนก็คืออาจารย์พยายามจะเอามาให้พวกเราเห็นว่าเนี่ยอุปกรณ์สมาร์ทโฟนสมัยใหม่เนี่ยสามารถรับสัญญาณขาเข้าได้นอกเหนือไปจากเมาส์สังเกตเนาะเมาส์เนี่ยเป็นการเคลื่อนที่แค่ 2 มิติบนหน้าจอเฉยๆ แต่ตอนนี้เรากำลังจะมาดูการรับสัญญาณขาเข้าที่เป็นลักษณะอาจจะใช้คำว่า 3 มิติรอบตัวเลยก็ได้ 360 องศา แล้วมันก็เลยนำมาสู่สาเหตุที่อาจารย์พาพวกเรามาที่นี่ วันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ VR1 ทองหล่อ ซึ่งเป็นสถานที่ที่เอาไอ้เจ้าเทคโนโลยีที่เป็น Virtual Reality 360 องศาเนี่ยมาประกอบเข้ากับการเล่นเกมนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราสามารถมี Interactive เกิดขึ้นกับเกมได้ แล้วสิ่งที่อาจารย์จะพามาวันนี้ก็คือให้พวกเราสนุกกันเต็มที่เลย <laughs> พร้อมแล้วพวกเรางั้นไปลุยกันเลยครับ เอาละครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้อง VR ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยอธิบายเรื่องของ VR ให้เรานะครับ ต้อนรับพี่อาจครับผม สวัสดีครับ ต้องขอรบกวนพี่อาจช่วยแนะนำเทคโนโลยีตัวนี้นิดนึงว่ามันเข้ามามีบทบาทกับเรื่องของการเล่นเกมหรือเทคโนโลยีที่มีใช้ในปัจจุบันยังไงกันบ้างครับ
ตัวเกมที่เราใช้เนี่ยตัวนี้จะเรียกว่าเครื่อง HTC Vive นะครับ เป็นเกมแบบ Virtual Reality คือเราจะต้องใส่แว่นแล้วเราจะเข้าไปในเกมเลย เข้าไปในโลกของเกม หมุนตัวได้มองเห็นได้ 360 องศา เล่นเนี่ยต้องขยับแขนด้วยใช้แขนสองข้าง
ครับผม
คือเวลาเล่นเกมเครื่อง Vive เนี่ยนะครับ เราจะต้องมี controller 2ตัว controller เนี่ยจะเป็นมือเราในเกมนะครับ ซึ่งจะมีปุ่มหลักอยู่ 2-3 ปุ่ม ปุ่มนี้คือปุ่ม Trigger นะครับ เวลาเราใช้เมาส์เนี่ยมันจะมีการคลิกใช่ไหมครับ Trigger เนี่ยจะเป็นการคลิกในเครื่อง Vive นะครับ นอกจาก Trigger แล้วจะมีปุ่มนี้เรียกว่าปุ่ม Touchpad Touchpad
นี่มันเลื่อนๆแทบค่ะ
ที่มันเลื่อนๆใช่ เหมือน Touchpad ในคอมเลยนะครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมันจะต้องสมจริงซะยิ่งกว่าที่เมื่อสักครู่ที่อาจารย์นั่งเล่นบนมือถือซะอีก เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วงั้นลุยกันเลยครับ
ถึงเวลาที่แก๊งตัวจิ๋วรอคอยกันแล้วครับ มาดูน้องๆเล่นเกมกันว่าจะสนุกขนาดไหน
นี่ยิงสองอันเลย
คราวนี้ถึงตาน้องออกัสกับอาจารย์เล่นแล้วครับ มาดูกันว่าทั้งสองจะสนุกขนาดไหน
อาจจะยิงไม่แม่นแต่ท่าดูดีไว้ก่อน เป็นไงบ้างพวกเราหลังจากที่ได้เล่นมาแล้ว
คือมันจะมีอาวุธให้วัดทีมแล้ววัดโยนคือตอนที่วัดโยนคือมันโยนเสมอภาพคือจริงเลยค่ะ เวลาว่าออกไปที่เลเซอร์นะคะบอลลองทำอย่างนี้นะคะเอาที่เลเซอร์เฮ้ยทำไมมือมันเจ็บๆเฮ้ยทำไมมือมันเจ็บๆนี่มันกำแพงนี่
เจ็บมือเลยเหรอบอส
น้องบอสครับ VR ก็แค่เสมือนจริงนะ ไม่ถึงขั้นเจ็บจริงหรอกครับ
เอาละหลังจากที่เล่นห้องนี้แล้วเขายังบอกว่ามีอีกห้องเจ๋งกว่านี้อีกเดี๋ยวให้พี่อาจพาไปให้พี่อาจพาไปเนาะอ่ะงั้นไปห้องต่อไปเลยครับ เอาละครับพี่อาจตอนนี้เราอยู่ในห้องอะไรครับนี่
ห้องนี้เป็นห้อง green screen ครับเป็นห้องพิเศษของร้านนี้ก็คือ
โอ้
เราจะสามารถอัดวิดีโอลูกค้าเห็นตัวลูกค้าอยู่ในเกมได้ เสร็จแล้วเนี่ยวิดีโอเนี่ยเราอัดเสร็จเราจะส่งไปให้ที่บ้านเลย
เล่นได้กี่คนนะครับ
เล่นได้ทีละคนครับ
อ้าวเอาละงั้นเดี๋ยวเรามาดูเอาละงั้นเดี๋ยวเรามาดู
อัดได้ทีละคนผัดกันอัดคนละคลิป
วันนี้เราสนุกสนานกันมากๆเลยเราอยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วตอนนี้ในเรื่องของเทคโนโลยีตอนนี้มันไปถึงไหนแล้วครับแม่เอ่ย
โอ้มันมีมากกว่านี้เยอะเลยครับมากกว่าที่เราได้เล่นวันนี้เยอะเลย VR เนี่ยตอนเนี้ยเขาพัฒนาไปถึงระดับที่ว่าแบบเราสามารถเดินจริงๆได้แล้วคือ
อ๋อ โอ
มีเป็น้ลู่ให้เราใส่รองเท้าเฉพาะรองเท้าพิเศษทำให้เราเดินในเกมได้ด้วยอะไรอย่างงี้
อ๋อ
แบบพัฒนาขึ้นมาใหม่
วันนี้พวกเราทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าจริงๆอุปกรณ์ที่ใช้ในการนำสัญญาณเข้าเนี่ยมีมากมายเยอะแยะเลยนี่คือสิ่งที่เราพัฒนาไปในยุคปัจจุบันเยอะแยะมากมายวันนี้เป็นไรพวกเราทุกคน
สนุกมาก
สนุกมากๆเลยนะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพี่อาจกันนะโอเคขอบคุณมากๆนะครับพี่อาจครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ครับผมและแน่นอนครับสำหรับความรู้และเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับฟิสิกส์รอบๆตัวเรายังมีให้ติดตามชมกันอีกในรายการ
ฟิสิกส์สนุก
สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เล่นต่อไหมเล่นต่อไหมคะ
จัดไป
เย้
เย้